ที่ว่าศรัทธานะครับท่านมีศรัทธาต่อองค์ปู่ท้าวศรีหนามนะคีรับท่านก็จะได้ร่วม
พิธ บวงสรวง
วาง
ถวายขันบักเบงนะครับ
พวงมาลัยแล้วก็
ปู่พระธาตุ
วางขันหมากเบงด้วยนะครับ
ท้าวสีหนาม
ท่านรองนายกนะครับทั้งท่านรองถนอมท่าน
บ้านสร้างถ่อครับ ท่านนายอำเภอ
ท่านรองเดชศรีนะ
รองเดชศรีนะครับ
เขื่องในจังหวัด
คะ
แล้วก็ต่อด้วยท่านผู้แทนจากบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดแห่งประเทศไทยนะครับ
อุบลราชธานี กำลังวาง ขันหมากเบงครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านก็ได้มา
วางพวงมาลัยครับ
สอบถามนะครับก็ได้มาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของงานประเพณีบุญบั้งไฟของ
และขันหมากเบง
บ้านสังทองนะครับ ครับ ท่านนายกนะครับ พวงมาลัยแล้วก็ ขันหมากเบงให้ท่านนายกด้วยนะครับขอบคุณครับ
เนื่องจากว่า วันนี้ฝนตกครับก็เลย ที่วางขัน หมากเบงที่เสิร์ฟ ผู้วาง เขาจัดไว้ด้านในครับ เลยช้าหน่อยนะครับ พิธีก็กำลังเริ่มไป นะครับ ท่านนายก
นายกองค์การบริหาร
องค์การบริหารส่วนตำบล
นะครับนายประยุทธ์
สร้างถ่อ
ก็
นายกประยุนพุทธสิงห์กำลังวาง
มา สักการะ
ขันหมากเบงครับ
ค่ะแล้วก็ได้ถวายขันหมากเบ่งนะคะ
แล้วก็วางพวงมาลัย ครับ
ต่อด้วยท่านกำนันสมศักดิ์ลันโถนะครับ กำนันตำบลสร้างทองนะครับ
ท่านกำนันสมศักดิ์
ท่านจะวางพวงมาลัยนะครับต่อด้วยวางขันหมากเบง
นันโท กำนันตำบลสร้างถ่อกำลัง วางพวงมาลัย
ซึ่งองค์ปู่ท้าวศรีหนามหรือว่า
นะครับ
ชาวบ้านสะถ่อเรา พูดเราเข้าใจ เรารับรู้
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
และวางขันหมากเบงครับ
ถ้าตามคำพูดขององค์ปู่ขาวในนามของท่านนะคะเราก็จะเรียกองค์ยาพ่อใหญ่นะคะ
ครับ ครับเพราะว่าตั้งแต่ใดก็เอิ้นแต่ว่าญาพ่อใหญ่
แม่นค่ะ
นะครับเพราะว่าบรรดาศักดิ์ของท่าน
อาญาเจ้าฝ่าย
อาญาเจ้าฝ่าย
ค่ะ
ผู้ปกครองหัวเมืองฝ่ายทิศตะวันตก
ต่อไปก็คือท่าน รองถนอมทรงสุข
ท่านรองถนอมทรงสุขนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างทองนะครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สร้างถ่อครับ ก็จะวางขันหมากเบง
วาง
ครับ
ชั้นล่างถัดลงมาก็ได้ครับท่านรองครับ ครับผม ต่อไปท่านรองเดชศรีวราคำนะครับ และก็ผู้แทนบริษัทวิทยุการบินนะครับ จริงๆก็อยาก ทราบชื่อนามของท่าน แต่ไม่เป็นไรด้วยศรัทธาด้วยพลังแห่งความศรัทธานะครับที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศจำกัด แห่งประเทศไทยนะครับได้เลือกบ้านซักถ่อนะครับได้ มาเป็นสถานที่จัดโครงการ จุดรถไฟอย่างไรให้ปลอดภัยกับการบินนะครับท่านพี่น้องที่มาร่วมงานอาจจะไม่รู้ว่า
จับเลย เนี่ยเรียงเนี่ย
บริษัทวิทยุการบินคืออีหยัง
คืออะไรคือบริษัทอะไรนะคะเดี๋ยววันนี้
เพื่อเทศอีหยังนะครับก็ขอบอกก่อนนะครับว่าบริษัทเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ใช่ค่ะ
ในสังกัดกระทรวงคมนาคมมีหน้าที่จัดระเบียบการจราจรทางอากาศนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้ ครับ เริ่มตั้งแต่ มีคุณยาย ครับ ชื่อเดิมๆก็คือยายแต่ท่านเป็นอดีตหมอลำนะครับอดีตหมอลำในคณะสามสสารวันนะครับหรือว่าคณะสสามัคคีนะครับท่านมีจิตศรัทธาที่เชื่อมั่นเคารพในองค์ปู่ท้าวสิงหนามหรือว่ายายพ่อใหญ่ต่อไปก็จะเป็นพิธีของวางขันหมากเบงผู้มาร่วมงานนะครับเริ่มตั้งแต่คุณพ่อวีระยุทธนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นคุณพ่อวิรัตทองยุทธนะคะแล้วก็คุณพ่อสุพีสารการนะคะ
ครับต่อด้วยของท่านผู้อำนวยการ
คุณพ่อ พอหนูรักสารการนะคะพร้อมด้วยคุณแม่นะคะวาปีสารการนะคะ
ครับ ต่อไปด้วยอาจารย์ถวันพร้อมด้วย
คุณแม่บัวสอนสารการ
ท่านเป็นบุคคลที่มีส่วน สำคัญอย่างช่วยผลักดันให้มีอนุสาวรีย์ปู่ท้าวสิงหนาม
ค่ะ
มีงานประเพณีที่เราได้เห็นมาจนถึงมาจนบัดนี้ พิธีกรรมต่างๆสืบต่อสืบสานนะครับให้ประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านซักถ่อได้ คงความเป็นอยู่ให้ลูกหลานให้รุ่นหลังได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็น
ต่อไปก็จะเป็นของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซักถ่อนะครับท่านผอ.ศักดาหวังสุขพร้อมด้วย
คุณแม่ปิ่นแก้ว
คุณแม่ปิ่นแก้วครองยุทธนะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านก็มีส่วนสนับสนุนผลักดันส่งเสริมให้กิจกรรมต่างๆภายในชุมชนได้ดำเนินการลุล่วงไปได้นะครับทั้ง ส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุแล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็
ลำดับต่อไปนะครับ
เป็นของอาจารย์หนูบนสารการนะคะแล้วก็อาจารย์สุพัฒสลาสารทิศนะคะ ก็จะมีทาง ลูกหลานนะคะชาวสร้างถ่อที่ ถวยขันหมากเบงก็ให้กับทาง
ครับและที่ผู้ที่มีส่วนสำคัญที่สุดก็คือ คุณพ่อทองอินคุณแม่เตือนใจครองยุทธนะครับ เชิญครับ ครับขันหมากเบงนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมี
ครับคุณพ่อ ทองอินนะคุณแม่เตือนใจ ครองยุทธนะครับก็เป็นผู้มีส่วนสนับสนุนอย่างยิ่งในการ จัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับองค์อนุสาวรีย์ท้าวศรีและพระธาตุสร้างถ่อนะครับ ครับแล้วก็ มีหลายท่านนะครับที่มีจิตศรัทธามีความเคารพเลื่อมใสในองค์ อนุสาวรีย์ปู่ท้าวศรีหนามและพระธาตุสร้างถ่อนะครับ ที่มาจากเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าเดินทางมาถึงหรือยังนะครับ จากคุณแม่สมคิดเนียดพลกรังนะครับ ครับคงจะมา ลำดับต่อไปก็จะ
ขอเรียนเชิญนะคะท่านนายอำเภอนะคะท่านภัทรพลสารการนะคะได้กล่าว สดุดีนะคะปู่เท้าสีหนาม ก็ขอเรียนเชิญนะคะทางผู้นำนะคะทั้ง 4 หมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางท่านกำนันทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านสมาชิกอบตนะคะยืนด้านหลังท่านนายอำเภอของเราเลยนะคะ นะคะ
ต่อหน้าองค์พระธาตุอัญญาเจ้าฝ่าย และอนุสาวรีย์ปู่ท้าวสีหนาม ปูชนียสถาน อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา ของพี่น้องชาวบ้านสร้างถ่อ และประชาชนทั่วไป ข้าพเจ้าในนามตัวแทนลูกหลาน และผู้มาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านสร้างถ่อ ประจำปี 2568 เป็นผู้แทนกล่าวสดุดี บ้านสร้างถ่อเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ซึ่งมีอายุราว 600 กว่าปีมาแล้ว จากการสืบค้นข้อมูล เอกสาร หลักฐานอื่นๆ ทางประวัติศาสตร์ ในชั้นนี้พบว่าบรรพบุรุษของชาวบ้านสร้างถ่อ คือปู่ท้าวสีหนาม ปู่สีหนามยาพ่อใหญ่ หรือพ่อใหญ่ธาตุ ซึ่งคือบุคคลเดียวกัน แล้วแต่ใครจะกล่าวถึงท่าน ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าฝ่ายจากท้าวคำผง หรือพระปทุมวรราชวงศา ให้มาปกครองหัวเมืองฝ่ายตะวันตกของเมืองอุบลราชธานี ซึ่งก็คือบ้านสร้างถ่อแห่งนี้ ท่านมีชีวิตอยู่ระหว่างสมัยกรุงธนบุรี ถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ปู่ศรีหนาม เป็นบุตรของย่าทวดศรีกากิจ ย่าทวดศรีกากิจ เป็นบุตรสาวของพระตา และนางผุษดี เจ้าเมืองหนองบัวลำพู นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน พระตามีบุตรธิดารวม7 คน เป็นชาย3 คน คือ 1. พระวอ 2. ท้าวคำผง 3. ท้าวพรหม เป็นหญิง4 คนประกอบด้วย นางอุสา พี่สาวท้าวคำผง 2. นางศรีกากิจ มารดาปู่ท้าวศรีหนาม 3. นางและ 4 นางแพงแสน พระตาเป็นบุตรของเจ้าปางคำแห่งราชวงศ์คำ เจ้าปางคำนับได้ว่าเป็นผู้วางหลักปฏิบัติในการดำรงชีวิตของชาว นั่นคือฮีต12 คอง14 ฮีตยี่ คองเจียง ฮีตบ้าน คองเมือง ด้วยเหตุผลทางการเมือง การปกครอง การสงคราม ท้าวคำผง พร้อมญาติญาติและไพร่พล ได้อพยพเคลื่อนย้ายมาตั้งหลักปักฐาน แถบลุ่มน้ำมูล บริเวณบ้านท่าวังหิน ดงอู่พึ่ง และแถบห้วยแจระแม เพื่อความมั่นคงปลอดภัยจึงได้แต่งตั้งบุคคลสำคัญไปปกครองดูแลหัวเมืองฝ่ายต่างๆซึ่งรวมถึงปู่ท้าวศรีหนามพร้อมญาติศรีกา ให้ปกครองหัวเมืองฝ่ายตะวันตกดังที่ได้กล่าวมาแล้วเกียรติยศชื่อเสียงคุณงามความดีที่ปู่ท้าวศรีหนาม ปฏิบัติต่อเราราษฎร ปู่ท่านได้ซึมซับรับเอาประเพณีเฮียด12คอง14ซึ่งปู่ทวดเจ้าปางคำได้วางรากฐานการเมืองการปกครองและแนวปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขให้ลูกหลาน ทำหน้าที่จัดเขตการปกครองเก็บเบี้ยส่วยอากรนำส่งคลังและชำระคดีความอย่างยุติธรรม จนเป็นที่เคารพยำเกรง ต่อราษฎรโดยทั่วไป ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างและบูรณะวัดเพื่อให้ลูกหลานได้บวชเรียนเขียนอ่านตามยุคสมัยอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมโดยเฉพาะประเพณีบุญบั้งไฟ ปู่ท้าวศรีหนามจะมีความชื่นชอบเป็นพิเศษ เสียงกลองตุ้มการฟ้อนกลองตุ้มจะเป็นของคู่กัน และเมื่อท่านถึงอนิจกรรมเราราษฎรได้นำอัฐิหรือกระดูกของท่านบรรจุในพระอบทองเหลืองบรรจุไว้ในองค์พระธาตุแห่งนี้เพื่อให้ลูกหลานได้สักการะกราบไหว้สืบมา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยก็ดีและอำนาจแห่งบุญบารมีขององค์ปู่ท้าวศรีหนามก็ดี ได้โปรดดลบันดาลอำนวยผลปกป้องของภัยต่างๆให้กับเหล่าข้าพเจ้าและทุกๆท่านที่มาร่วมงานพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญในหน้าที่การงานบริบูรณ์พูนสุขวัฒนาถาวรสืบไป และจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ลุล่วงด้วยดีทุกประการเทอญ
ที่ เดี๋ยวพอใจบัตร เข้าตกซะฝนบัตร
แล้วก็ท่าน นายอำเภอเขื่องใน
อยู่ที่แห้งของเขากับมารถบัตร
ได้กล่าวสวัสดี ท่านปู่ท้าวศรีหนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไอโย
ก็ได้ ลั่นฆ้อง
นี่แหละครับคือประเพณีบุญบั้งไฟก็คือบุญขอฝนนะครับพระ
สามคราครับ
ที่ก็ได้ประทานสายฝนให้กับลูก
หลายตัวรถเลยล่ะ
นะครับ
แล้วก็มีจุด บั้งไฟนะครับหลังจากพิธี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาเลยผมยังไม่ได้ฮะมาเลย
ก็ ที่ก้าว สดุดีเสร็จก็ฝนก็ลงพอดีครับฝนลงพอดี
จังหวัดนี้นะครับจะเป็นการ วางขันหมากเบงให้กับ ชาวบ้านทั้งสองที่ ในตอนวันที่สองนะครับเพราะว่า
เสียใจ
การสอบ
ว่าได้ไปถ่าย
จังหวัด
ด้านนอกก็ฝนตกครับ
เราก็ได้ ร่วมศรัทธากันนะครับ ต่างจังหวัดนะครับมาจากต่างจังหวัด
รู้สึกว่าฝนโปรยมาชุ่มฉ่ำนะครับ
นครราชสีมา
ในพิธี ปู่ท้าวสีหนาม
เอา นำขึ้นไปบาท
ในปี 2500
เอ้ย ที่เต็มที่หวานเจี๊ยบ ท่านรอง ศาสตราจารย์ไตรรัตน์รัตนภิญโญวงศ์นะครับ
ก็ขอ
ซึ่งเป็น
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่รับชมช่องมานาเฮา
พระอาจารย์จ๋า ภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยมหิดลกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมด้วยพ่อ
ก็ได้มาพาชม ที่ว่างขันหมากเบงบวงสรวง
ของท่านก็คือ คุณพล
ท่าน สีหนามครับ
ภิญโญวงศ์นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ซึ่งวันนี้คุณพรดิตรุ่งเรืองก็ได้เป็น
ด้วยแค่นี้ก่อนครับ ที่ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ผู้แทนมาร่วม ในพิธีด้วยนะครับ